นานา ไรบีนา โพสต์ข้อความก่อนถูกจับ ขอถอยออกมาเพื่อจัดการแก้ไขเรื่องส่วนตัว นานา ไรบีนาโพสต์ก่อนหน้าถึงเด็กๆ YBL วันนี้ถอยเพื่อจัดการเรื่องส่วนตัวขอให้เด็กๆเติบโตในเส้นทางที่แข็งแรง พิธีกรและดีเจคนดังนานา ไรบีนาถูกจับกุมในข้อหาฉ้อโกง พระราชกำหนดกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ 3 ธันวาคม ที่บ้านพักย่านพระโขนงเรียกว่าเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงก่อนส่งท้ายปีเลยทีเดียว และเมื่อไปดูในอินสตาแกรมของนานา ไรบีนาเธอได้โพสต์ข้อไว้เมื่อคืนวาน 2 ธันวาคม ระบุว่าเธอถอยจากโปรเจกต์ YBL Thailand เพื่อมาจัดการและแก้ไขเรื่องส่วนตัวและอวยพรให้เด็กๆเติบโตในเส้นทางอย่างแข็งแรง นานา ไรบีนาโพสต์ข้อความก่อนถูกจับ จากความตั้งใจที่จะพัฒนาเด็กๆมาจนถึงวันนี้ วันที่เราได้เห็นความสุขความภูมิใจและรอยยิ้มของทุกครอบครัวในบ้าน YBL Thailand มันคือหลักฐานชัดเจนว่าความพยายามของเด็กๆทุกคนไม่เคยสูญเปล่าเลยค่ะ เพื่ออนาคตของนักกีฬาบาสเกตบอลไทยหนูๆทุกคนตั้งใจซ้อมทุ่มเทและเติบโตขึ้นในทุกๆสัปดาห์ช่วงนี้เป็นช่วงเพลย์ออฟที่ทั้งสนุกเข้มข้นและลุ้นกันทุกแมตช์เด็กๆเก่งมาก จริงๆขอฝากให้ทุกคนแวะไปชมไปเชียร์ไปกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กๆได้ที่เพจ YBL Thailand และ YouTube YBL Thailand กันนะคะ และมาถึงช่วงเวลานี้ตัวนานาเองขอถอยออกมาเพื่อจัดการและแก้ไขเรื่องส่วนตัวให้ลีกสามารถเดินหน้าต่อไปได้อย่างราบรื่นตามวัตถุประสงค์ที่เราวางไว้ตั้งแต่วันแรก แม้จะต้องถอยมาอยู่ข้างสนาม แต่หัวใจยังคงอยู่กับ YBL เสมอ จากวันแรกที่ตั้งใจสร้างพื้นที่สำหรับเด็กๆ ตั้งใจให้ที่นี่เป็นบ้านเป็นโอกาสและเป็นอนาคตจนถึงวันนี้ที่ลีกเติบโตขึ้นพร้อมกับความสามารถของเด็กๆทุกคนนานาขอขอบคุณทุกแรงสนับสนุนทุกความไว้วางใจและทุกความเชื่อมั่นที่มีให้กันมาตลอด แม้จะถอยหนึ่งก้าวในวันนี้แต่ความรักความตั้งใจและบทบาทของแม่นานายังคงอยู่เหมือนเดิมค่ะไม่ไปไหนทีมงานทุกคนยังคงเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนานาจะยังคงสนับสนุนให้กำลังใจและอยู่เคียงข้างลูกๆใน YBL ทุกคนตลอดไปเมื่อทุกอย่างคลี่คลายแม่นานาจะกลับไปทำหน้าที่รักมากๆต่อไปนะคะ ขอให้เด็กๆสนุกกับการแข่งโชว์ศักยภาพให้เต็มที่และเติบโตไปเป็นนักกีฬาที่เข้มแข็งทั้งกายและใจนะคะบลูแลนด์บลูแลนด์บลูซีซั่น3